หมอเอสครับ
หมอตั้มครับ
หมอบอสครับ
ลำดับความยากเต็มสิบคะแนนเคสวันนี้ให้เท่าไหร่
เก้าคะแนนครับ
เก้าคะแนนครับ วันนี้เราทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาใส่ขดลวดค้ำยันหลอดเลือดแดงใหญ่
ก็เหมือนที่เราเคยทำกันแล้วปะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือความพิเศษของกรณีเคสคนไข้วันนี้คือเราต้องใส่ขดลวดเข้าไปในตำแหน่งที่มันจะต้องปิดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงแขนซ้ายคนไข้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดบริเวณคอ
ซึ่ง ก็คือคนไข้ก็จะไม่มีแผล ที่คออะไรเลยเหมือนกับที่เราบายพาสปกติ
ใช
ก็คือ่ยิ่งลดจำนวนแผล รวมถึงทำให้แผลมีขนาดผ่าตัดที่เล็กลงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้มีแขกรับเชิญมีอาจารย์รับเชิญที่เราเชิญมาช่วยท่านไหนบ้างแล้วก็มันจะเป็นยังไงบ้างก็ ไปชมกัน
ไปชมกัน
ถ้าจะให้เปรียบเทียบความพิเศษ ของการรักษาในครั้งนี้ให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด ผมขอเปรียบเหมือนคุณไปร้านอาหารญี่ปุ่นและเลือกรับประทานคอร์สแบบโอมากาเสะ ถ้าโอมากาเสะคือการที่เชฟรังสรรค์วัตถุดิบที่ดีที่สุดให้กับคุณ การผ่าตัดในวันนี้ ก็เหมือนกับการทำโอมากาเสะให้กับผู้ป่วย แพทย์ จะมีการปรับ อุปกรณ์ในการรักษาตกแต่งเพื่อให้เหมาะสมกับกายวิภาคของผู้ป่วยรายนั้นๆ โดยถือเป็นเฉพาะสำหรับผู้ป่วยแต่ละท่าน ซึ่งเรียกได้เลยนะครับว่าเป็นการผ่าตัดแบบ custom make สุดท้ายแล้วโอมากาเสะคอร์สนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์กีตอาจารย์นายแพทย์วัฒนกิจ มุทิรางกูล อาจารย์เบส อาจารย์นายแพทย์ชินภัทร วุฒิวณิช อาจารย์ประจำหน่วยศัลยศาสตร์หลอดเลือด ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล ขอบพระคุณครับ